จะพลานอย่าลูบลัก ราชทรัพย์ สริงคารพระ บรรหารสิ่งใด จงจำความ อาสา เจ้าตน จนตัวตายจึงนับ เป็นชาย ชาญสนามเจ้าจง จำคำ ทำตามก็จะจำเริญความ สวัสดี
พระน้องรักร่วมชีวี พี่ขอลา อย่าวิโยคโศกโศกา อาลัยพี่ จงปกป้องครองคนกระบี่ให้มีธรรม เอาสามัคคีตั้งนำเป็นธงชัย หนึ่งองคตยังเยาว์วัยมันสอนสั่ง อย่าวางใจ ให้โอหังกำแหงเหิม รู้ศึกษาปัญญาเพิ่มเสริมนิสัย รู้จักเด็ก รู้จักผู้ใหญ่ ไม่ไขว่หน้า หนึ่งนักศิษย์วิทยา คณาจารย์ จงเคารพนบสักการเป็นมงคล อย่ารุกรานให้ร้อนรนพระพุทธโทษ ถึงแสนโกรธรู้ระงับ ดับด้วยปัญญา พี่ฝากด้วยช่วยเลี้ยงนัดดา ไว้ ให้จงดี
สอนน้องสิ้นเสียง สิ้นสั่งสิ้นกำลังสิ้นฤทธิ์ เอ่ยกระบี่ สี ลางซ้อนปักลง เอ่ยรงอินทรีย์สิ้นชีวีไปเกิดเอ่ยใน วิมาน
เมื่อสิ้นคำสั่งเสียแก่น้องชาย พาลีจึงปล่อย ให้ศรนั้นปักอกตนเอง ตามสัตยาที่ว่าไว้